สวัสดีครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับไตรมาส63นะครับร้อนแรงไม่หยุดนะครับรุ่นนี้บอกตรงๆน่าจะเป็นเหรียญหลักอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับวันนี้เราจะมาดู การแนวทางการสะสมของผมนะครับว่าเก็บยังไงนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองทักมานะครับทางโทรหรือไลน์มาก็ได้นะครับอันนี้เรามาดูกันนะครับว่าแนวทางการสะสมเป็นอย่างไรนะครับของผมเป็นคอลเลกชันนะครับอันนี้จะเป็นหน้ากากนะครับเป็นเนื้อหน้ากากลงยาจีวรนะครับ เดี๋ยวดูเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละองค์นะครับผมจะลงคลิปของไตรมาสอยู่อีกประมาณ 1-2 คลิปนะครับแล้วก็จะไปพยัคฆ์แสนล้านนะครับเพราะว่าตอนนี้พยัคฆ์แสนล้าน ก็ กระแสก็เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวพระปลุกเสก30นี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดตามไว้นะครับรุ่งอรุณ lifestyle กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีพยัคฆ์แสนล้านนะครับซึ่งอาจารย์ป๋องสร้างเสือแค่2รุ่นเท่านั้นนะครับก็คือพยัคฆ์แสนล้านกับราชาพยัคฆ์นะครับก็ฝากติดตามเดี๋ยววันนี้เรามาชมคอลเลกชันสวยๆนะครับในชื่อว่า หน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ชมนะครับแนวทางการสะสมเรามาดูพิมพ์แรกกันนะครับสร้างบารมีนะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญหลักอีกรุ่นหนึ่งนะครับเวลาเก็บสะสมนะครับก็จะเก็บประมาณนี้นะครับว่าเป็นเนื้อ นี่นะครับ นี่สวยวิ้งวิ้งนะครับสวยงามมากนะครับอันนี้ นี่นะครับก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันอย่างนี้นะครับทุก นี่นะครับอันนี้ก็พาย ชุบพายทองนะครับสีออกทองชุบทองนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับก็จะออกชมพูนะครับวิ้งวิ้งนะครับเป็นชมพูสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเงินแท้นะครับ นี่นะครับเราก็จะเก็บประมาณนี้นะครับแล้วก็ เป็นคอลเลกชันไว้นะครับให้ครบทุกเนื้อที่ นี่นะครับเป็นหน้ากากนะครับอันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับที่เลอะๆนี่เป็นจากการผสมเนื้อนะครับ นี่นะครับวิ้งวิ้งสวยเลยนะครับนี่ เราก็จะสะสมเป็นชุดๆรุ่นๆไปอย่างนี้นะครับ3องค์ถ้าผมก็ยังหาไม่ครบนะครับยังต้องหาเพิ่มอีก ที่เนื้อแบบนี้นะครับแบบสวยๆอย่างนี้นะครับวิ้งวิ้งอย่างนี้นะครับก็มีทุกเนื้อนะครับอันนี้ทองอันนี้ชมพู อันนี้ก็เป็นมหาชนวนนะครับก็จะดูวิ้งวิ้งสวยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคอลเลกชันมหา หน้ากากเงินของหลวงปู่ทิมกันนะครับดูนะครับนี่นะครับก็จะวิ้งวิ้งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะเก็บสีชมพูนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นคอลเลกชันไปนะครับ อันนี้เป็นมหาชนวนนะครับก็จะ พื้นผิวแต่ละองค์ก็สวยคนละแบบนะครับเราเก็บอย่างนี้จะสวยงามนะครับเป็นคอลเลกชันไว้นะครับอันนี้เป็นนวะนะครับซึ่งองค์นี้สร้าง99องค์นะครับเฉพาะที่ลงท้ายด้วย เลข1เลข0เลข9เท่านั้นนะครับที่จะมีหน้ากากเงินนะครับ เนื้อนวะนี่ก็สร้างน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้ากากเงินนี่99องค์นะครับ โอ้โหเราเก็บเป็นคอลเลกชันนะครับอย่างนี้จะสวยนะครับให้ครบชุดนะครับเดี๋ยว แผนภาพสวยๆให้ชมนะครับ จะมี สีทองอย่างนี้นะครับแล้วก็ชมพูทุกเนื้อนะครับสวยทุกเนื้อเราเก็บเป็นคอลเลกชันหน้ากากนะครับ นี่นะครับอันนี้มาดูสร้างบารมีนี่สวยๆนะครับผมก็ยังเก็บไม่ครบนะครับต้องค่อยๆสะสมนะครับโอ้โหสวยจริงๆน่าจะเป็นเหรียญหลักอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรุ่งอรุณ lifestyle นะครับฝากกดติดตามไว้นะครับพระสวยๆดีๆมีที่เรานะครับ มีแบ่งปันทุกรุ่นทุกเนื้อนะครับสนใจทักกันมาได้นะครับตามเบอร์โทรหรือไลน์ที่ให้ไว้ข้างบนนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ